สวัสดีครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้ ในการเข้าร่วมพิธีมอบทุนการศึกษา มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ให้น้องได้เรียนประจำปี 2564 โดยในปีนี้เราจัดพิธีผ่านช่องทางการประชุมออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 มิตซูบิชิ มอเตอร์สได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาเป็นเวลาถึง 60 ปี ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้างกับคนไทย เราได้ก่อตั้งมูลนิธิมิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรดำเนินงานด้านกิจกรรมเพื่อสังคม และสร้างสังคมไทยที่ยั่งยืน ภายใต้สโลแกนสรรสร้างเคียงข้างสังคมไทย โดยให้ความสำคัญกับสามแกนหลัก คือด้านการศึกษาและจริยธรรม ด้านสุขภาพและชีวอนามัย และด้านสิ่งแวดล้อม ในปีนี้มูลนิธิได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมไปแล้วหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมบริจาคเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลในสถานการณ์โควิด -19 และกิจกรรมปลูกป่าที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดสระแก้ว ในปี 2563 มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรี ได้ก่อตั้งโครงการมิตซูบิชิ มอเตอร์ส ให้น้องได้เรียน เพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่มีผลการเรียนดีเด่นให้นักเรียนเหล่านั้นสามารถพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาต่อไป ในปีที่แล้ว เราได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทั้งหมด 74 คน ซึ่งในปีนี้ เรามอบทุนการศึกษาให้นักเรียนเพิ่มเป็น 100 คน แบ่งเป็นนักเรียนในจังหวัดชลบุรี 70 คน จากโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานแหลมฉบังของเรา และจังหวัดปทุมธานี 30 คน จากโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงกับสถาบันการศึกษาและฝึกอบรมของเรา ผมขอแสดง ความยินดีกับนักเรียน ทุกคน ที่ได้รับ ทุนการศึกษาในปีนี้ ขอให้เด็กๆทุกคน ขยันตั้งใจเรียนและมุ่งมั่น ทำความฝันของตนเอง ผม ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2และ อาจารย์ทุกท่าน ที่ช่วยสนับสนุนโครงการนี้เป็นอย่างดี ผมมั่นใจว่า เราจะสนับสนุนโครงการมอบทุนการศึกษานี้ ต่อไปทุกๆปีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ